สวัสดีครับ ShowoffDuelist ครับ วันนี้ก็มีคอลเลกชันอัปเดต เป็น comic book ที่ได้มาในอาทิตย์นี้ ก็อาทิตย์ที่แล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันถ่ายหลังจากอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้เป็น Walking Dead เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นเล่มต่อจากเล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนต่อจากตอนที่แล้ว กูจะบอกทำไมวะเนี่ย ก็เล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบหก มันต้องต่อจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค คือตอนนี้ดึกฮะ ก็ มันเป็นเล่มที่สงครามระหว่างนีแกนกับลิก ทั้งสองกลุ่มนี้จบ ก็คือจบเล่มนี้ก็ ถ้าเกิดอยากรู้ว่านีแกนจะตายหรือเปล่า ลิกจะให้เขารอดไปหรือไม่หลังจากที่เขาทำอะไรหลายๆอย่างกับกลุ่มลิกไป แต่ก็ต้อง ไป ติดตาม spoil ในเน็ตหรือไม่ก็ไปหาอ่าน เพราะผมจะไม่ spoil เดี๋ยวโดนด่าอีก คือไอ้เรื่อง spoil นี่กับคนไทยนี่ไม่ไหวจริงๆเขาไอ้นี่ เขาซีเรียสกันมากครับเรื่อง spoil เนี่ย โอเค ก็มี Guardians of the Galaxy เล่ม สิบสี่ ซึ่งเป็นเล่มครบรอบนะฮะ ก็มีตัวละครใหม่สองตัว ที่เข้ามาในกลุ่ม ก็ภาพสีสันสวยงามมาก นี่ จริงๆเวลาซื้อ comic ผมดูที่ภาพด้วยนะ แบบถ้าเกิดปกมันสวยอย่างเดียวมันก็ งั้นๆ แต่แบบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องถึงเนื้อเรื่องมันจะดีจริงๆ แต่ถ้าเกิดภาพมันห่วยๆก็มันก็เท่านั้นน่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านเล่มนี้แต่ว่าอ่าน Walking Dead ไปแล้วนะ ก็ โอเค เล่มสุดท้าย เล่มนี้นะไฮไลท์ ก็คือ Deadpool ที่เป็น เอ่อ Wedding of Deadpool นะฮะ ก็เป็นเล่มพิเศษที่ราคานี่แบบ โอ้โห สิบดอลแล้วนี่นะฮะ ดู Guinness World Record นะฮะ ก็คือมีตัวละครมาอยู่ในปกเดียวกันมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ มีทั้งหมด เดี๋ยว ด้านหลังเขามีบอกอยู่ ไหนวะ นี่ฮะ มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ตัว เขาเรียงเลขมาให้ดูเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ที่เห็นเรื่องแต่งงานจริงๆก็มีนิดเดียวแหละ แต่ว่านอกนั้นก็เรื่องอะไรไม่รู้ แต่ว่า สุดยอดจริงๆฮะ เล่มเล่มยี่สิบเจ็ด เล่มเนี่ย History of Comics คือเป็นเล่มในประวัติศาสตร์ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะได้ของ มินิเมตมาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะฮะนี่แหละ Yes. <coughs> Yes. Uh, yes. Yes. Uh, yes.
Yes ของใหม่มาแล้วนะฮะ ก็มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะ นี่เป็นการเล่นตกปลานะฮะ ก็เดี๋ยวอันแรกนี่นะฮะ Silver Surfer กับ Transforming Thing แล้วก็มี Spider-Man กับ Green Goblin ซึ่งเฉยๆ ผมว่าจะทำแบบแบบทายคำถามชิงของรางวัล แล้วจะให้อันนี้เป็นรางวัล ก็ใครชนะก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่ไทย แล้วก็อีกอันซึ่งไม่สนเหมือนกัน มาดูต่อไปว่ามีอะไร ต้องเอาโฟมออก มี Venom กับ Nova มีอะไรอีก มี มีโจ แล้วก็วูล์ฟเวอรีนมี Superior Spider-Man กับ Ultimate Electro เออเออ Rhino กับ Iron Man น่าจะหมดแล้วนะ เออ หมดละ แค่นี้แหละฮะ ก็นี่เป็นของอาทิตย์นี้ แล้วก็มีอะไรเล็กน้อย ซึ่งวันนี้เพิ่งไปร้าน comic มา แล้วก็ <coughs> นี่ฮะ The Amazing Spider-Man เล่มหนึ่งฮะ ก็การกลับมาของ Peter Parker นี่ไม่ spoil นะ เพราะว่าคนอื่นเขารู้กันไปหมด แล้วก็มีอีกเล่มเป็น V War นะครับนี่เป็นเล่มแรกเพิ่งออกมาผมเห็นภาพสวยมันเกี่ยวกับแวมไพร์ ก็เออดูสีสันสวยงาม ดูเนื้อเรื่องก็น่าจะดี แล้วก็อาจจะดังในอนาคต ก็เลยหยิบมา ก็สองเล่ม โอเคฮะ แค่นี้ละ สวัสดีครับ ShowoffDuelist ครับ <coughs> กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็มีเสื้อมาใหม่นะฮะ เป็นเสื้อ Deadpool ซึ่งโหสวยงามมาก คือราคาก็ประมาณหกร้อยบาทไทยนะ แต่ว่าผมได้บัตรลดมาก็เลยเออใช้เลย ด้านหลัง ด้านหลังก็มีภาพอีก นี่ ยังเป็นฉลามอยู่ คือว่าเออภาพภาพมันสวย แล้วแบบสีสีก็ดี แล้วมันเป็นเดดพูลด้วยก็เออซื้อมาแล้วก็ได้ นี่ฮะ ได้บัตรลดไนกี้มาเหมือนกันก็เลย เออ เข้ากันพอดี ซื้อมาเพื่อไอ้อันนี้เลย ก็ไม่มีอะไรโชว์สวัสดีครับ ShowoffDuelist ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหนัง ก็ตอนแรกว่าจะรีวิวกัปตันอเมริกา แต่ว่ามันผมว่ามันสายไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเดือนแล้วล่ะ ผมก็เลยจะมารีวิว The Amazing Spider-Man ทู ก็นักแสดงนำ Andrew Garfield กับ Emma Stone แล้วก็ Jamie Foxx แล้วก็คนอื่นๆ ผมจำชื่อไม่ได้ โทษที โอเค ก็ก่อนที่จะเริ่มพูดอะไรทั้งหมดนี่ขอต้องบอก ground rules กันนิดหน่อยนะฮะ ก็เหมือนในหนังเขามี ground rules กันใช่ไหม ก็ผมก็มีก็คือ ก็ ความคิดของผมกับความคิดของคุณมันอาจจะไม่ตรงกันเรื่องหนัง ซึ่งผมรู้ผมรีวิวเจอ dislike บ่อย ซึ่งผมก็ ผมก็เข้าใจว่าเออความคิดมันไม่เหมือนกันต่างคนต่างคนต่างมีความคิดที่แบบเป็นของตัวเอง แล้วก็เมื่อหลายครั้งมันก็ไม่ลงรอยกัน ก็เวลาคอมเมนต์ก็อยากจะบอกว่า ใช้คำที่มัน soft ๆหน่อยเพื่อเพื่อจะลดดราม่าคือดราม่าไอ้เรื่องดราม่าที่ผมไม่ชอบเลยคือ คือจะเม้นถ้าเกิดจะเม้นเออแบบอย่างนี้ก็ได้คือความคิดของผมเป็นแบบนี้ก็เอออย่างนี้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์แล้วคุณไปคอมเมนต์ทับคอมเมนต์ของเขาแล้วแบบไปด่าเขาอะไรเงี้ยมันไม่ดี เราอ่าน comic เราดูหนังเราเล่นเกมเพราะความสนุก ถ้าเอาดราม่าเข้ามาทับความสนุกความแล้วมันจะเหลืออะไรใช่ไหมก็อยากจะบอกว่า เล่นแบบทำอะไรให้มันสนุกดีกว่าอย่าเอาดราม่ามาทำให้มันไม่สนุกเลยแค่นี้แหละฮะ ก็อ่ะ เออแล้วก็ลืมบอกด้วยอันนี้จะเป็น spoil นะเพราะว่าหนังมันเข้ามาประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วก็เออ spoil ดีกว่านะ โอเค ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ปิดปิดไปเลยเพราะว่าผมจะ spoil ก็ดราม่าอีกแล้วนะถ้าเกิดถ้าเกิดคุณยังไม่ดูก็ผมบอกตอนนี้เลยว่าผม spoil ก็อย่ามาบอกเออเออเออ spoil ทำไม spoil เออผมบอกแล้วนะผม spoil โอเค ก็ เรื่องเปิดมาตอนแรกก็เห็นสไปเดอร์แมนแบบล่อนลงมานี่แบบเสื้อนี่เป็นริ้วๆคือเออ ซี จี เรื่องนี้สุดยอดมากผมยอมรับเลยคือแบบโอ้โหแสงสีเสียงตะการตาอิเล็กโทรออกมามีแบบไฟไฟแลบมีแบบสะท้อนแสงโอ้โหสุดยอดคือไปดูเรื่องนี้อยากอยากดู ซี จี คุ้มอ่ะคุ้มแล้วก็ เห็นสไปเดอร์แมนออกมายิงใยคือทำอะไรที่สไปเดอร์แมนทำอ่ะคุณได้เห็นหมดก็ภาคเก่าๆก็ได้เห็นบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยดูไม่ค่อยแบบจริงเท่ากับอันนี้นะฮะแล้วก็เรื่องหลักๆของอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Peter Parker ซึ่ง ก็มันสไปเดอร์แมนก็รู้อยู่แล้วถ้าเกิดใครอ่าน comic มันจะเป็นแนวแบบแนวดราม่าเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ก็ภาคเก่าๆก็ดราม่าดราม่าเยอะเกินด้วยซ้ำ ก็ตอนที่ขึ้นไปผมงงอยู่อย่างหนึ่งที่มันล่อนลงมาเนี่ยคือมันมึงขึ้นไปสูงขนาดนั้นได้ไงคือมันสูงมันสูงกว่าตึกตึกหลายอันเลยนะก็ตึกมันก็สูงอยู่แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงก็สงสัยเรื่องนี้เล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็เนื้อเรื่อง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมันจะไปโฟกัสตรงพีเตอร์กับเกวนก็แบบเลิกกันรักกัน แล้วก็กลับมารักกันใหม่แล้วก็เลิกกันใหม่อีกแล้วก็กลับมารักกันใหม่แล้วก็แบบก็เป็นไปอย่างนั้นเรื่อยๆเป็นวงจรไปแล้วก็ ผมรู้สึก ก็สิ่งที่สิ่งที่พีเตอร์รู้สึกคือเขารู้สึกผิดที่ผิดสัญญากับอ่าแคปเทนสเตซี่คือพ่อพ่อของอ่าเกวนสเตซี่แต่ว่าก็ยังรักเกวนอยู่ก็เลยเออไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็บอกรักเลิกกันอยู่อย่างนั้นซึ่ง ผมว่าถ้าเกิดครั้งเดียวเนี่ยผมโอเคแต่ถ้าเกิดหลายๆครั้งเนี่ยมันมัน Twilight เกินไปหน่อยคือไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรกับ Twilight นะแต่ว่ามันดูแนว Twilight ไปหน่อยคือมันน่ารำคาญอะคือธรรมดาก็โอเคแต่ว่าหลังๆนี่แม่ง teen drama bullshit มาก โทษทีเด็กดูเยอะก็แล้วก็ อีกเรื่องที่เป็นอ่าเป็นประเด็นหลักของหนังเรื่องนี้ก็คืออ่าเรื่องความลับของริชาร์ดกับแมรี่พาร์เกอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่พีเตอร์พยายามค้นหาอยู่แล้วก็ที่ไปเจอกระเป๋าของพ่อแล้วก็เจออะไรที่แม่งซ่อนอยู่ในกระเป๋าเยอะเต็มไปหมดคือมึงเอาอะไรมาสแกนเอ็กซเรย์เลยว่ามันมันมันมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างไม่ต้องมาหาอย่างนี้หรอกแล้วก็ไอ้กระเป๋านี่ก็โยนทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็เอากลับมาเอาเอาแบบอ่าอะไรอะ หลักฐานมาแปะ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 ตรงอ่า ตรง ผนังแล้วก็แล้วก็ฉีกทิ้งแล้วก็มาแปะใหม่ก็คือคือผมเข้าใจว่าเป็นเด็กเป็นเด็กมัธยมมปลายมันก็ควรจะแบบความคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังหายังค้นหาตัวเองไม่เจอแต่ว่าทำอย่างนี้มันมันเกินไปหน่อยไหม แต่ว่า ก็เข้าใจแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก ตอนจบที่อ่าพีเตอร์หาหาความลับไอ้นี่ได้เจอเจอไอ้รถไฟใต้ดินก็สิ่งเดียวที่รู้จากเรื่องนี้ก็คือ Oscorp bad คือก็ควรจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่โดนแมงมุมกัดคือตัวร้ายตัวร้ายในเรื่องนี้ทุกอย่างแม่งมาจาก Oscorp หมดคือถ้าไม่มี Oscorp ที่จักรวาลสไปเดอร์แมนนี่จะไม่มีตัวร้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเป็นไปเป็นจักรวาลปกติไปเลยแต่ว่าเออมันมี Oscorp อยู่ซึ่งทุกตัวผมว่าพนักพนักงานทุกคนแม่งตัวร้ายหมดอะ แล้วก็อีกเรื่องคือแฮร์รี่ออสบอร์นซึ่ง พ่อตาย โทษทีพ่อตาย <laughs> ไม่ได้ด่าว่ามึงพ่อตายแต่พ่อมึงตายจริงๆแล้วก็ต้องการเรื่องของ spider-man เพราะว่าในตระกูลของออสบอร์นในหนังเรื่องนี้คือคือเขาจะมีแบบเป็น แบบเป็นโรคอะไรที่ทุกคนจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วก็ตายเหมือนกันหมดแต่ว่าแฮร์รี่พยายามจะหายารักษาซึ่งพ่อทำไม่ได้แล้วก็เขาต้องการยาของอ่าต้องการเลือดของ spider-man เพื่อไปลองให้ไปรักษาเขาแต่สไปสไปเดอร์แมนไม่ยอมให้ ก็เลยตุ๊ดแตกแล้วก็เลย spider-man you are fraud แล้วก็ไปนอนไปนอนขดในเอโซฟาคือ มึงแฮร์รี่ออสบอร์นคือเด็กมันคงโดน spoil มากจนแบบ รับรับอะไรไม่ได้แล้วก็ไปนอนไปนอนกอดกับหมอนในโซฟาคือแฮร์รี่มันก็แต่แฮร์รี่ภาคนี้ผมผมชอบมากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าภาคที่แล้วนี่ไออะไรก็หาพ่ออย่างเดียวเลยภาคนี้เออดูดีขึ้นมาหน่อยคือพ่อกูไม่สนกูกูอยากกูอยากปิดคอไอไอไอแผลที่ตรงคอนี้ให้ได้ก็เออก็ยังดีกว่าภาคที่แล้วหน่อยแต่ผมชอบเจมส์แฟรงโกมากกว่าไม่รู้ทำไมแต่ว่าแต่ว่าแฮร์รี่ออสบอร์นคนนี้เล่นดีผมจำชื่อเขาไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์ โอเคแล้วก็ผมจะมาพูดถึง ตัวละครอื่นๆบ้างสำหรับแม็กซ์เดลอนหรือว่า Electro นี่ก็คือ เป็นการให้ character ของ Electro ที่ผมชอบมากกว่า comic comic นี่คือแบบเจอแบบไฟฟ้าตรงไหนก็ไปโผล่จอนู้นโผล่จอนี้แล้วก็ไปควบคุมควบคุมดาวเทียมแล้วก็ลงมาทุกจอคือไม่มีอะไรมากมาย เป็นตัวร้ายปกติแต่ว่าภาคนี้คือเขาให้ character คือเหมือนอยากเป็นคนสำคัญ คือเป็นคนบูชาสไปเดอร์แมนมาก แล้วก็แบบเห็นเขาเป็นแบบคนดังมีคนจับตามองก็อยากจะเป็นบ้าง แล้วก็คืออยากเป็นคนสำคัญอ่ะ คือผมเข้าใจทุกคนแม่งอยากเป็นคนสำคัญหมด ผมยังอยากออกทีวีเลย ก็เออใช่ไหมไอ้แต่อันนี้มันอยากออกทุกจอแค่นั้นแหละ แล้วก็ character character นี่ดี แล้วก็ comic comic ก็ comic เป็นชุดแบบชุดนี้จะไม่เหมือนใน comic คือ comic จะเป็นชุดแบบปลาดาว อันนี้จะเป็นแนว ultimate หน่อยคือตัวแบบตัวเรืองแสงสีฟ้าแล้วก็เห็นแบบเหมือนจะเห็นทะลุได้เลย แต่ว่าตอนหลังก็ไปเอาชุดไปเอาชุดของอะไรของออสบอร์นมาแต่ผม งงว่าไอ้มึงมึงมีเวลาแป๊บเดียวมึงมีมึงมีเวลาที่ไหนไปทำชุดมาคือชุดคือชุดเข้าใจว่าจะมาจาก Oscorp แต่แบบเห็นมีไฟฟ้าอยู่ตรงนี้คือมึงทำไว้เหมือนเตรียมรอให้นี่เกิดเลยยังไงไม่รู้ ก็เออ ก็ยังหนังอยู่นะ แล้วก็ อ่าก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่ก็รู้รู้สึกถึงความกลัวได้เลย คือคือไปเจอที่อ่าที่ Times Square สู้ Spider-Man ก็เห็นตัวเองแบบทุกทุกกล้องจับตามองเห็นเห็นภาพตัวเองบนทุกจอ ผมก็เออ มึงเล่นดีคือแบบตาที่แบบ โหกูออกกูออกทีวีเหรอเนี่ย คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องดี คือตำรวจทุกคนจับตามองมึงอยู่แต่มึงดีใจเออ ผมก็ผมก็ชอบช่วงนั้น แล้วก็ อ่า แฮร์รี่ออสบอร์นผมก็บอกไปแล้วเป็นก็เป็นได้เป็นพอพ่อตายก็ได้เป็นประธาน Oscorp คนใหม่ แล้วก็มีผู้ผู้ถือหุ้นทุกคนนี่เกลียดหมด แล้วก็บัญชาแรกคือตั้งเฟลิเชียฮาร์ดี้เป็นเลขาเฟลิเชียฮาร์ดี้คือ Black Cat นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็ ผมชอบสุดแล้วนะเฟลิเชียเฟลิเชีย ก็ ผมชอบกว่านางเอกอีก เอาจริงๆ คือไม่รู้สิดูแบบผมดำแนว emo หน่อยๆ ชอบชอบอย่างนี้ ก็อย่างหวังว่าคงจะเป็นนางเอกภาคสามไม่แน่ใจอาจจะเป็นแมรี่เจน แต่อยากให้เป็นเฟลิเชียฮาร์ดี้มากกว่า ก็ เขาดูแนวนิ่งๆ นิ่งๆ แบบฮาฮาเล็กน้อย แล้วก็แบบเหมือนแบบนิ่งแบบแค้นฝังลึกอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ชอบ แล้วก็อ่า Green Goblin ภาคนี้ก็แฮร์รี่ออสบอร์นคือ ที่คนบอกว่ามีตัวที่ในภาพในปกโปสเตอร์มันมีตัวร้ายสามตัว ก็คือ Green Goblin Electro แล้วก็ Rhino แต่ว่าไอ้ตัวที่ออกมาจริงๆเนี่ย คือผมว่าภาคนี้มันไม่มีตัวร้ายสามตัวมันมีแค่หนึ่งครึ่งหนึ่งเลยก็คือ Electro แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งคือ Green Goblin คือมันออกมาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนจบ แล้วมันออกมาเพื่อเหตุผลเดียว มันออกมาเพื่อฆ่า Gwen Stacy คือไม่ไม่มีอย่างอื่นพอ Gwen Stacy พอ Gwen Stacy ตายแม่งหายไปเลย แล้วก็มาเจออีกทีตอนจบจะแบบจะมาตั้งกลุ่ม Sinister Six แต่ว่า เออ ก็มีเหตุผลเดียวแล้วก็ตอนตอนอ่า Gwen Stacy ตกตกจากหอคอยลงมานี่คือ เออ คือจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมาก เพราะว่าเจอ spoil ใน Facebook ไปแล้ว จริงๆก็ขอให้มีคนเขา spoil ให้แต่ว่าพอเจอพอเปิดมาเจอ Facebook แบบมีภาพมีภาพ Gwen Stacy ตายไปหมดก็ขอบใจขอบใจมากนะฮะสำหรับคนที่ spoil ให้ใน Facebook นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไปดูหนังแล้ว ก็เออตอนที่ตายแล้วแบบมีใยมีใยแบบใยเป็นเหมือนเป็นมือลงมานี่คือโอ้โห หลายคนคนข้างๆนี่หัวใจหัวใจเต้นตึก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 ก็ใน comic นี่เขาสไปเดอร์แมนจับแบบใยจับขาได้ แล้วก็โมเมนตัมทำให้ทำให้คอหักไป แต่ว่าภาคนี้ลงมาเหมือนจะเหมือนจะจับได้นะ แบบจับตรงตรงกลาง แต่ว่าลงมาช้าเกินไปหัวหัวแบบหัวหักไปกระแทกกระแทกกับซีเมนต์ผมเห็นผมอยากผมไม่แน่ใจว่ามันกระแทกซีเมนต์หรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นว่ามันหัวกระแทกพื้น คือถ้าเกิดมันกระแทกพื้นจริงนี่สมองไหลแล้วนะ คือไม่มาแบบหน้าสวยอย่างนี้คือสมองแม่งไหล อันนี้แค่แบบมีเลือดออกจมูกนิดหน่อยผมว่าไม่จริง แต่ว่าก็ใน comic หลังจากหลังจากที่ Gwen Stacy ตายก็เขาจะแบบพุ่งลงไปแล้วก็ไปกอดไอ้คนที่ตกอยู่แล้วก็ค่อยยิงใยทีหลัง คือไอตอนไอตอนนี้ไม่ทำเออ พูดถึง spider-man เรามาเจอ spider-man กันหน่อยไหม
What is going on YouTube? It's your friendly neighborhood Spider-Man here. Just happened to swing by. I just want to say hello and I love you all. Thank you for supporting the ShowoffDuelist all this time. And, you know, I'll see you later. And back to you, the ShowoffDuelist.
ก็ทักทายสไปดี้กันไปแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะสไปดี้ที่มาอยู่ในคลิปของผม ก็คือ จริงๆก็เจอจากวอลมาร์ทนะ แต่ว่า โอเค อ่ะ มามาต่อกัน ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้คือ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราวฟิสิกส์หน่อย เรื่องเรื่องที่เกวนสเตซี่ตกจากหน้าผา ไม่ใช่หน้าผา สมองผมเป็นไรแล้วเนี่ย ตกจากหอคอย หอนาฬิกา อะไรก็ว่าไปช่างแม่ง ก็ อ่ะ มันคือผลพวงของแรงโน้มถ่วงบวกความเร็ว แล้วก็ลบลบกับความตึงของใยทำให้เกิดอ่า whiplash injury คือถ้าเกิดแบบคนที่แบบโดนรถชนแล้วแบบคอแบบขึ้นลงอย่างนี้ก็คือไอ้ไอ้อ่ากระดูกมันจะมีอ่ามันจะมีกล้ามเนื้อปกคลุมอยู่ แล้วไอ้กล้ามเนื้อเนี่ยคือถ้าเกิดจะให้
มันตึงแล้วแบบปกป้องไอ้ spinal cord คือกระดูกสันหลังที่รวมจุดประสาทเป็นเส้นประสาททั้งหมดตรงนี้มันใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า millisecond แต่ว่าไอ้ตอนตอนที่เอ้ยมันใช้ประมาณมันใช้เวลาประมาณ สองร้อย millisecond แต่ว่าตอนที่ Gwen Stacy ตกแล้วใยใยมันไปจับที่ท้องได้แล้วแบบหัวหัวหักไปคือมันใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า millisecond ก็เลย ไอ้ไอ้กล้ามเนื้อมันกระชับไม่ทัน หัวมันเลยหัก คอมันเลยหัก ก็แค่นั้น อันนั้นเป็นฟิสิกส์เล็กน้อย ซึ่งเรียนมาก็อยากจะมาบอกให้ทุกคนรู้ โอเค ก็ สำหรับ Easter Egg ก็มีอ่า มิสเตอร์ Smythe ซึ่งเป็นอ่าหัวหน้าของ Electro ก็เป็นเป็นอ่าเหมือนคนที่เกี่ยวข้องกับ Spider Slayer ใน comic นะ แล้วก็มี Felicia Hardy ก็คือ Black Cat แล้วก็มี J. Jonah Jameson ซึ่งตอนหนึ่งมี Peter Parker อีเมลไปหา J. Jonah Jameson แล้วก็มีตอนที่ Spider-Man แบบพ่นใยแล้วก็เหมือนแกว่งไปมีตึก Daily Bugle อยู่ แล้วก็มีอ่า Fears ซึ่งเป็นคนแก่ๆใส่หมวกที่มาถาม Harry Osborn ว่าจะต้องการคนในทีมกี่คน ก็คนที่ชื่อ Fears เนี่ยใน comic เขาเป็นคนที่ก่อตั้ง Sinister Six ก็ในอันนี้เขาคงจะเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อสรุป สรุป เฮ้ย แม่งอะไรวะเนี่ย
We are Venom.
โทษทีฮะ เมื่อกี้คือ symbiote เขาอยากจะมาออกคลิปด้วยนะฮะ ก็อันนี้เป็นหน้ากากซึ่งได้จาก Hot Topic นะฮะ ตอนนี้เหมือนจะหายากแล้วแต่ผมไม่แน่ใจ นี่นี่ฮะกกกกโอเค ปัญญาอ่อนละ โอเค ก็สำหรับอ่าสรุปเรื่อง Spider-Man อันนี้ The Amazing spider-man ทู ก็สนุก ซี จี ซี จี สวยแบบแสงสีเสียงตระการตา แล้วก็มีฮาบ้าง ผมคิดว่า Andrew Garfield เรื่องนี้เป็น Spider-Man ที่ฮากว่า โทบี้แม็กไกวร์ซึ่งเป็น Spider-Man ผมชอบที่เป็น Peter Parker เล็กน้อย แต่ว่าแต่ว่าภาคนี้ Andrew Garfield ทำได้ดีกว่าในทุกๆด้าน ซึ่งฮากว่าตัวก็ก้างๆกว่าดูเหมือนเหมือนเด็กเนิร์ดมากกว่า แต่ว่าผมงงว่าคือมึงเล่นกีฬาเก่งสเก็ตบอร์ดนี่มึงโคตรเก่ง แล้วมึงหล่อผมมึงนี่แบบ perfect ตลอดเวลาแล้วแบบเออมึงถ่ายรูปเก่ง มึงเก่ง มึงเก่ง ทั้งคณิตทั้งวิทย์แล้วแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำไมมึงยังเป็นแบบคนขี้แพ้อยู่กูอยากรู้จริงๆเลย คือ แต่ไม่เป็นไรมันเป็นหนัง เออแล้วก็เรื่องนี้ภาคเนื้อเรื่องมันมันก็กระชับเล็กน้อยคือมัน กระชับแบบแต่ละเรื่องคือมันมีหลายมันมีหลายจุดแล้วก็ตัดไปตัดมาแต่มันก็โอเคไม่ได้อะไรมาก ซึ่งก็เป็นหนังที่แบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ไม่ต้องการไม่ใช่หนังออสการ์อะไรคือเป็นหนังตลาด ซึ่งทำให้ทุกคนไปดูสนุก ผมก็ดูแล้วสนุกก็ไม่ได้อะไร ก็อยากจะให้คะแนนเต็มสิบผมให้เจ็ดแล้วกัน ก็เอออยู่ไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่มาก แต่ก็สนุกก็แค่นี้แหละฮะ คือสำหรับคลิปต่อไปผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้ใกล้จะปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวผมจะรีวิวเยอะขึ้นหน่อย แต่ว่าช่วงนี้กำลังเรียนอยู่ใกล้จบม หก แล้ว โอเคฮะโอเคแหละ ShowoffDuelist แล้วกัน